สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เฮียจะพาไปชิงโชคนะครับกับพิซซ่าคอมพานีนะครับ ก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 นะ ตั้งแต่ขนาดกลางขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปร่วมสนุกกับทาง ไลน์นะครับของพิซซ่านะครับคอมพานีนะครับ ก็แจกทองนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเอาใบเสร็จนั้นอะไปส่งชิงโชคภายในวันนี้ สมมุติเราซื้อวันนี้เราก็ต้องชิงโชควันนี้เลยนะครับ ยังไงติดตามนะครับในคลิปนะครับ
นะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยแจก 200 บาทเลยนะครับน้ำหนักลง 200 บาท โอเคครับ ขั้นแรกนะฮะเราไปซื้อพิซซ่าคอมพานีมานะครับผมก็ หลังจากนั้นนะฮะก็ทางพิซซ่าเนี่ยเขาจะให้ใบเสร็จมานะฮะจะมี QR code มาให้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเลยแล้วกันนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม <coughs> นี่นะครับเป็นแบบนี้นะฮะก็ที่เราได้มาจากทางพิซซ่านะครับผมก็เขาจะเป็นอย่างนี้ ก็หลังจากนั้นเราจะใช้ QR code นะครับใน LINE นะครับ ขึ้นสแกนตัวนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เปิดแอปพลิเคชัน LINE ขึ้นมาแล้วก็สแกน QR code ฮะมันจะมาที่ลิงก์ที่หน้านี้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็ไปที่ลงทะเบียนใบเสร็จลุ้นรับลุ้นทองเลยนะครับ ก็เขียนชื่อนะฮะกรอกที่อยู่นะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์มือถือ แล้วก็อีเมลนะครับผม อีเมลถ้ามีนะ แล้วก็ อาจจะต่อไปก็จะเป็นรหัสร่วมลุ้นสนุกนะฮะรหัสร่วมลุ้นชิงโชคแล้วก็เลขที่ใบเสร็จแล้ววันซื้อนะครับ แล้วก็เงื่อนไขทุกอย่างนะครับผมก่อนที่จะซื้อนะครับ ก่อนเราที่จะมากรอกนะเดี๋ยวเฮียจะบอกให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวรหัสนี่คือหน้าต่างของใบเสร็จนะหลังจากที่เราสแกนตัวนี้ละนะก็จะเข้าไปที่ LINE นะครับ หลังจากนั้นนะฮะตัวที่เราจะต้องใช้ก็คือนี่นะครับเป็นลงทะเบียนรหัสลุ้นทองนะฮะตัวนี้นะครับและเลขที่ใบเสร็จนะครับก็คือ invoice num on เนี่ยนะฮะ<coughs> number เนี่ยนะครับ invoice เนี่ยนะฮะ invoice no เนี่ยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกรอกกันละ จากที่เรากรอก ชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับพร้อมเบอร์มือถือนะ กรอกรหัสร่วมลุ้นสนุกและบัตรเลขที่ใบเสร็จแล้ววันที่ซื้อนะครับเราก็ติ๊กนะครับว่าอ่านทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะส่งข้อมูลนะครับ กดส่งข้อมูลเลยครับ ปึ๊บ ลงทะเบียนชิงโชคสำเร็จแล้วนะครับแค่นี้เองนะฮะวิธีการชิงโชคนะครับผมก็สามารถที่จะร่วมสนุกได้ครับก็ตอนนี้นะฮะร่วมสนุกได้นะครับถึงวันที่15 เมษายนนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วโอ้วันนี้วันที่10วันนี้วันที่10 เมษายนนะฮะเราสามารถเล่นได้ถึงวันที่15 เมษายนนะครับวันสุดท้ายของวันสงกรานต์นะครับก็สามารถที่จะ ไปร่วมสนุกได้นะครับ กติกานะฮะก็มีแค่ว่าเราต้องซื้อแบบพิซซ่า1แถม1เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไปซื้อพิซซ่าอย่างอื่นที่มันไม่ใช่1แถม1นี่อาจจะส่งไปแล้วอาจจะเฟลอาจจะแบบเจ๊าไปนะฮะเมื่อคืนก็คือร่วมกิจกรรมไม่ได้นะครับผมก็ ขอให้ทุกคนนะฮะสนุกกับการชิงโชคนะครับส่วนรางวัลเนี่ยที่เฮียไปฝึกไปหาข้อมูลมานะฮะก็คือ รางวัลที่1เนี่ยมูลค่าทองนะครับทองคำแท่งนะครับมูลค่า10 บาทจำนวน1รางวัลนะฮะ มูลค่า 260,000 กว่าบาทนะครับรางวัลที่2นะฮะเป็นทองแท่งราคามูลค่า1 บาทจำนวน10 รางวัลนะครับก็ สามารถไปร่วมสนุกได้เลยนะครับครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกด
วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครมีอะไรยังไงแนะนำเฮียได้นะครับในการพัฒนาช่องครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ